ตอนนี้ก็นั่งรถแล้วนะคะ เตรียมตัวอีก 5 นาทีเราจะออกไป ตอนนี้จะเป็นโซนที่1นะคะ โซนสัตว์กินพืชนะคะ ก็จะมีหลายๆสัตว์ แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งโซนสัตว์กินเนื้อ เดี๋ยวต้องรออีก ไปต่อรถอีกที่หนึ่งนะคะ
เมื่อกี้เรายังบอกผัดกินเนื้อไทเกอร์ ไทเกอร์
โอเค
นั่งทำสมาธิ
แกะบาบารี่นะครับตัวนี้ นี่ยืนฉี่อยู่เลยอ่ะ
มีเขาโค้งๆยาวๆไปด้านหลังนะคะคล้ายๆกับอาหารเลขหนึ่งภาษาไทยเลยนะคะแกะบาบารี
แกะบาบารี่
This is the Barbary sheep a mountain sheep. They are the kind of mountain แรกนะคะโซนด้านหน้าจะเป็นโซนกวางค่ะ
โซนเป็นโซนกว้าง
เดี๋ยวจะโซนกวาง
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะลูกใจเย็นใจเย็น
เจ้าตัวนี้คือ ใช่นะคะ ตอนนี้ที่เห็นอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นกวางรูซ่านะโซนนี้จะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะเป็นสัตว์ที่สามารถขยายพันธุ์ได้ค่อนซ้ายมือนี่เขามีทั้งเขาอ่อนเขาแก่เลยเขาแก่นี่จะลักษณะคล้ายๆไม้แห้งนะคะเขาแก่นี่ต้อง
เอาโยนเลยโยนเลย ไม่ต้องกลัวหรอก
ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะเพราะเขาแก่นี่จะดุหน่อย
เอายื่นเลยแม่ยื่นแล้วสิ
On your both hand side is the Rusa deer. The Rusa deer is the medium kind of deer from Java Island, Indonesia. หยาบแห้งๆนะคะขนหลุดร่วงง่ายนะคะ
โอ้โหมากันตึมเลย โอ้
กระทิง
ตัวแรกคือพี่กล้วยเจ๋งนะคะ
กระทิง
ถัดมาเป็นน้องก๋วยจั๊บ
กับเจอลาด
กระทิง
เอาไม่ใช่เห
นะคะ
หนูยิ้ม
รอ ก๋วยเจ๋งกับก๋วยจั๊บ
กล้วยเจ๋งนะคะก๋วยจั๊บ
ตัวใหญ่มาก
สูงเกือบ 2 เมตรค่ะลักษณะเด่นของเขาก็คือบริเวณหน้าผากก็จะมีขนสีน้ำตาลยาวๆขึ้นนะคะเรียกว่าหน้าโพนะคะ หน้าโพลักษณะคล้ายๆใบโพนั่นเองขาทั้งสี่ข้างเกิดจากการสะสมของไขมันนะคะจึงทำให้ดูเป็นสีขาวเหมือนกับสวมถุงเท้านักเรียนเอาไว้อยู่ตลอดเวลา As small as
ดูสิมันมีลูกอยู่ในหน้าท้องมันไหมคะ
อ่ะท่านอน ท่าสวยมากเลยกำลังมุดกระเป๋าตัวเอง
<laughs> มุดกระเป๋าตัวเอง
มุดกระเป๋าตัวเองอยู่ โอ้โหภาพนี้หายาก หางก็จะเปรียบเสมือนขาที่สามค่ะช่วยในการค้ำยันเวลาที่กระโดดไปด้านหน้านั่นเองนะคะ
โอ้นี่ โอ้โหตัวนี้ใหญ่มาก โอ้โห
ตัวโตเต็มวัยมีน้ำหนักมากเกือบ2 ตันเลยทีเดียว 2-3 ตันเลยนะคะตัวแรกเป็นตัวเมียนะคะตัวถัด
นี่นะครับ 11รอ
ตัวใหญ่มากเลย
มานี่เป็นตัวผู้ตัวแรกนี่มีชื่อว่าน้องก่อย่านะคะอันนี้ก็คือพี่หอนนะคะลักษณะเด่นของแรดขาวก็คือมีปากเป็นรูปสี่เหลี่ยมหนอก็จะมีอยู่2หน่อนะคะหน่อแรกเนี่ยยาวได้มากเกือบ150เซนติเมตรเลยทีเดียวนะคะก็เอาไว้ใช้เป็นอาวุธนั่นเอง
ตัวแรกนะฮะตัวใหญ่มาก กอย่า โอ้โห
ใครได้เคยดู The Lion King นะคะที่พุมบ้า สังเกตดูบริเวณใบหน้านะคะเหมือนกับสวมหน้ากากสีดำเอาไว้อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ตัวอะไรนะแม่
ตัวบ้าหรือเปล่าที่ในไลออนคิงอะไม่แน่ใจหมูป่า
วิ่งเร็วว่ายน้ำเก่งค่ะ มีความสามารถพิเศษ
หมูเหรอ
แกล้งตายได้ด้วยเจอ
หมูป่า
อันนี้หมูป่าเหรอ
เสือเจอสิงโตนอนลงทำตัวแข็งแกร่ง
หมูป่าแบบ พันยังไงพันเหมือนไลออนคิงอะ
อ๋อ เหมือนไลออนคิงไง
เสร็จก็ซากนะคะยีน่านึกว่าเป็นซากแล้วก็เลยจับกินเรียบร้อยเลย เนี่ยซาดะ
นี่ไง
นั่นเองนะคะ
ตัวอะไรนะลูก
อะไรบี
วิวดูบี
ถ้าได้ดูสารคดีสัตว์โลกค่ะ
Wildebeest
พวกนี้มักจะรวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่ๆค่ะ
Wildebeest
อพยพข้ามแม่น้ำแล้วก็มักจะโดนพวกจระเข้ดักจับกินอยู่บ่อยๆนะคะ
ตัว wildebeest
wildebeest นะคะเขาได้รับฉายาว่าเป็นตัวตลกแห่งทุ่งหญ้าค่ะ
Wildebeest เออ
มีใบหน้าเหมือนวัวมีลำตัวเหมือนม้านะคะ แถมมีเสียงร้องเหมือนกบด้วย These are the wildebeest or gnus. They are well known for their long journey to the greener grassland.
ได้นะ
สำหรับม้าลายต้องโยนให้เขานะคะ You can throw for them for the zebra can throw for them.
เยอะมากเลย เยอะมาก ตัว
เออ
你没有肚子的。
เดี๋ยวเราจะถอยรถกลับไปซื้อใหม่นะคะ เพราะว่าหมดแล้วโดนขโมยหมดเลย
แม่ระวัง
หลายล้านเลยนะยีราฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
แม่ยื่นให้สิ
อ่ะหนูยิ้มหนูแย้ม
พี่ค้อนเงินค้อนทองนะคะ
ยิ้มหน่อยสิ
น้องหมึกนะคะ รวมถึงน้องเฮงเฮงแล้วก็
เออเร็ว
น้องจูนด้วยนะคะ
อ่ะยิ้มดิ
ระวังด้วยนะคะ ระวังด้วย
หนูแย้มหนีเสียง
หนูยิ้มเร็วหนูยิ้มเร็ว
แม่ก็กลัวดูลิ้นมันสิ
เออหนูยิ้มดูสิหนูยิ้มดูตัวใหญ่มากเลย
อีมูเมื่อสักครู่นี้เลยแต่ตัวใหญ่กว่านะคะ
โอ้แม่กลัว
บริเวณลำคอก็จะไม่มีขนด้วยนะคะ
มาลาย
ใส่อะไรเอ่ยอ๋อตกใจน้องอีแลนนะคะ ป้อนได้นะคะ มีเหลือก็ป้อนได้สัมผัสได้นะคะ
อือหือ
พวกเสือชีต้านี่สามารถทำ
กำลังเล็งม้าลายไง
น้ำพะโล้ที่เห็นอยู่นี่อึเขาทั้งนั้นเลยค่ะน้ำที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นการนั่งรถชมสัตว์อีกหนึ่งโซนนะคะ นมให้นมเสือขาวนี่ตอนเย็นนะคะ 6:30
ดูสิ
อันนี้คือวัววาตูซี่ค่ะเป็นวัวที่มีเขาที่ใหญ่ที่สุดค่ะ
หนูยิ้มดูนี่ไงหนูยิ้มหนูยิ้ม
เขาได้รับการบันทึกลงใน Guinness Book นะคะ ว่ามีเส้นรอบวงของเขาที่ใหญ่แล้วก็ยาวที่สุดเลย ในประเทศไทยนะคะสำหรับช้างเอเชีย ช้างนี่จะมีอยู่2สายพันธุ์นะคะ เป็นช้างแอฟริกากับช้างเอเชียนะคะ ลักษณะความแตกต่างก็จะมีอยู่นะคะในอันนี้ก็จะเป็นช้างเอเชียหมดเลย มีกันอยู่3เชือก
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ